Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีมีนประจำปักหลังมิถุนายนนะคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสด คนโสดชาวราศีมีนปักหลังมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ราชินีถือดาบค่ะ หกเหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็ สี่เหรียญนะคะ สำหรับชาวโสดทั้งหลาย ราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ไฮมองว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในความรู้สึก ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังมาเยอะในเรื่องราวของความรักเนาะ หลายๆคนอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือว่าเพิ่งผ่านการหย่าร้างมานะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสมหวังกับความรัก มีบทเรียนในเรื่องราวของความรักผ่านมาค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้นะคะ ปักหลังมิถุนายนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังหวงแหนความโสดของตัวเองอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เราก็ยังไม่ได้ต้องการที่จะมีใครจริงๆจังๆเข้ามาในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันนะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย มีคนพยายามเข้ามาจีบเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเข้ามาจากด้วยการที่เขาพยายามที่จะพยายามเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่าพยายามเข้ามาแบ่งเบาภาระคุณต่างๆนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในบริเวณรอบๆตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทำงาน หรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนเป็นฝูงที่คอยช่วยเหลือกันมาก่อนนะ แต่ตอนนี้ชาวโสดนะคะ ราศีมีนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆเข้ามาในความรู้สึกในความสัมพันธ์ในหัวใจนะคะ ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกบ้างแหละว่ามันเย็นชากับความรัก ไม่ค่อยรู้ทันใครสักเท่าไหร่ว่าใครเข้ามาจีบคุณหรือว่าเข้ามาแสดงอาการที่แบบว่าจะสานสัมพันธ์กับคุณ คุณก็ยังเหมือนกับว่าไม่ค่อยรู้ตัว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเห็นมาจนเบื่อแล้ว เริ่มรู้สึกเหนื่อยกับความรักแล้วซะมากกว่าค่ะ ก็เลยจะอาจเป็นอาการเย็นชาหน่อยนะคะ คนโสด โอเคค่ะ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมีนปักหลังมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่ เดท The Emperor ราชินีถือถ้วย สองไม้เท้านะคะ คนมีคู่นะสำหรับชาวราศีมีนยิ่งถ้าใครนะคะอยู่ไกลกันนะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ไกลกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลานะคะ ต่างจังหวัด ต่างถิ่น ต่างแดน อะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำงานคนละกะคนละช่วงเวลานี่ก็คือระยะทางที่ค่อนข้างห่างไกลกันนะคะสำหรับใครเนาะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้มีเวลาให้กันมากๆนะ ชาวราศีมีนช่วงนี้เนี่ยคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองนะคะ อาจจะมีอารมณ์น้อยอกน้อยใจบ้าง แล้วก็แอบคิดว่าคุณเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องตัวเองเนาะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน ไม่ค่อยได้สนใจกัน ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกันสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้มิถุนายนนี้คู่รักของคุณจะค่อนข้างอารมณ์น้อยอกน้อยใจง่ายค่อนข้างมากแล้วบ่อยนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในรูปแบบของการที่หลายๆคนเนี่ยก็คือผ่านการทะเลาะกันมาบ่อย ผ่านการผิดหวัง ผ่านการเลิกลากันแล้ว เลิกลากันเล่าแล้วก็กลับมาอีก มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ต้องการความมั่นคงนะคะ ต่างคนก็ต่างโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานเนาะ ยิ่งถ้าใครนะคะ คุยกับพวกชาวต่างชาตินะคะ นักธุรกิจหรือว่าพวกข้าราชการที่ไม่ได้มีเวลาให้มากมายนักเนี่ย อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ อาจจะต้องทำใจในเรื่องของการถ้าเขานิ่งเงียบหายไปหรือว่าเขาโฟกัสในเรื่องงานมาก แล้วก็พยายามอย่าน้อยอกน้อยใจแล้วกันเนาะ พอดูเหมือนกับว่าช่วงนี้จะยึดหลักความมั่นคงนะคะ ค่อนข้างหนักพอสมควร เนื่องจากว่าการที่มีความมั่นคงเนี่ยแหละ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะโฟกัสในเรื่องงานหนักหน่อยนะคะ คู่รักของคุณ แล้วก็ระวังในเรื่องอารมณ์น้อยอกน้อยใจ อารมณ์ของการที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญกัน แล้วมันจะมีการน้อยอกน้อยใจเห็นว่าไม่สำคัญ แล้วก็มีเซนส์แบบว่ามีเซนส์ผิดๆ มีเซนส์ในความรู้สึกที่คิดว่าอีกคนหนึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญ อารมณ์ประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ชาวราศีมีน อ่ะมาดูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน คนไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีมีน ปักหลังมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เก้าเหรียญ เดอะซันค่ะ ไพ่สวยนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบออกมาย้ำออกมาบอกว่ากำลังจะชัดเจนแล้วนะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลายเนาะใครที่กำลังตกอยู่ในสถานะหรือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเขาวางเราไว้ตรงไหน ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นอย่างไรอะนะโอเคค่ะสำหรับมีนาคมนี้ <laughs> สำหรับราศีมีนประจำมิถุนายนนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ว่าจะมีความสุขมากขึ้นด้วยเนาะเขาอาจจะมาขอคุณเป็นแฟนแบบเปิดเผยแบบตรงๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าใครคบกันมาแล้วแต่คบกันในแบบสถานะที่เราเองไม่รู้ว่ามันอยู่ในสถานะไหนเนื่องจากว่าเป็นแฟนกันนะคะ ในเดือนนี้นะอาจจะมีเริ่มต้นขอคุยเรื่องของการแต่งงานกันเกิดขึ้นเพื่อย้ำไปอีกรอบหนึ่งว่า เรากำลังจะชัดเจนกับเขาแล้วเขากำลังจะชัดเจนกับเราแล้วเนาะสำหรับชาวราศีมีนทั้งหลายมีโอกาสชัดเจนแล้วมีโอกาสค่อนข้างที่จะมีความสุขค่อนข้างสูงมากๆนะคะ ช่วงนี้เนาะอาจจะได้รับการเติมเต็มค่อนข้างเยอะนะคะและคู่รักของคุณหรือคนที่คุณกำลังคุยๆอยู่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างมากจะโฟกัสในตัวคุณค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก่อนใครที่ไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกัน ไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์แบบว่ามามาไปไปนิ่งๆเงียบๆหายๆมิถุนายนนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เขาจะให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเนาะเขาจะให้ความสัมพันธ์กับคุณค่อนข้างชัดเจนแล้วคุณเองจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ใครนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังงงๆอยู่นะแล้วเป็นแฟนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือใดๆก็ตามโอเคช่วงนี้มีโอกาสได้ขอแต่งงานได้ขอเป็นแฟนเป็นแบบเต็มๆตัวเลยก็เป็นไปได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะชาวราศีมีนถ้าชอบในการอ่านไพ่ในการติดตามนะคะอย่าลืมเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะใครนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างเนาะ ไลน์ Facebook Instagram ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ไม่ได้มีเวลานะคะเข้ามาฟังใน YouTube ในช่องของ Hi แบบนี้อย่าลืมนะคะไปกดติดตามใน Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook กันไว้เนาะเพราะว่า ไฮจะโพสต์ดวงรายวันดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดวงรายวันดวงรายธาตุดวงรายสัปดาห์ไฮจะโพสต์ลงในทุกๆวันนะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวราศีมีนขอบคุณค่ะ